สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ฉันจูจันทนามั่นมานะเสรีนะจะอยู่ที่อำเภอลาดยาวแห่งนี้วันนี้ได้มาพบกับผู้ใหญ่กำไรเขมสุนะเจ้าของพื้นที่นี่ฮะหมู่10ตำบลลาดยาวหมู่10นี่บ้านหนองกระทุ่มตำบลลาดยาวอันนี้เป็นเจ้าของพื้นที่
หนองกระทุ่มค่ะ
ตัวจริงนะเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านคนเก่งของเราด้วยนักพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ทำเกษตรกรทำนา ทำไร่ก็คือจะเป็นไร่ข้าวโพดแต่ก่อนนี้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่คุยดีกว่าอันนี้ คือไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวานทำกี่ไร่นะผู้ใหญ่
4 ไร่กับ1 งาน
กี่ไร่กับหนึ่งงานนี่เป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรผู้ใหญ่คุยให้ฟังหน่อยเลยตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
อันนี้เป็นพันธุ์ใหม่ของร้านสายน้ำฝนมาให้ทดลองทำ
ก็ยังไม่รู้
ส่งโรงงานที่เชียงใหม่
นี่ถือ นี่ยังไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนี่ถือว่าเสี่ยงมากเลยนะผู้ใหญ่เสี่ยงแต่ไม่กลัวใช่ไหมฮะเพราะอะไรอันนี้ข้าวโพดสวยอย่างนี้ผู้ใหญ่ใช้อะไร
<laughs> ไม่กลัวไม่กลัวแล้ว โอ้โห4Tree
โฟทีนี่แบบนี้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ของนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้นะโฟทีซึ่งผู้ใหญ่ก็ใช้มาตลอดทั้ง
ค่ะ
ทำนานาก็ใช้
ใช้นาก็ใช้
ด้านนู้นนะแล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ที่มาตรงนี้ไม่ใช่ปลูกข้าวโพด
ปลูกดาวเรืองกับผัก
เราเลือกทำอย่างที่ในแต่ในส่วนของเขาก็ใช้อันนี้มาตลอดใช้มากี่ปีแล้วผู้ใหญ่
ทุกอย่างค่ะแต่ช่วง โห3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีก็3 ปีกว่าเพราะอันนี้ของเราอยู่ได้มา4 ปีใช้ใหญ่ก็ใช้มาต้นๆเนาะตอนนั้นที่พี่เข้ามาแนะนำก็ใช้กับดาวเรืองก็ใช้กับข้าวก็ถือว่าได้ผลดีอันนี้ตอนแรกต้นเป็นยังไง
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม <laughs> ใช่ โอ้ตอนนิดเดียว
ต้นเล็ก
มีชาวบ้านมาดูบอกเฮ้ยข้าวโพดแกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตอนนี้มาดูตกใจบอกข้าวโพดแกอะไรก็นั่นนั้นมีแต่คนถามข้าวโพดสวยจังผ่านบ้านกันไม่ได้นะข้าวโพดสวยจัง
เพราะว่า เอาถือให้หน่อยให้ถือเลยเนี่ยโฟที
4Tree ค่ะตัวนี้เลยค่ะสุดยอด
ตอนนี้เลยเอ๊ะถ้าคนสนใจจะติดต่อโฟทีจะใช้ผู้ใหญ่ ติดต่อที่ไหน
ค่ะติดต่อได้เลยนะคะเบอร์โทรนะคะ 0968834256 นะคะ
แต่เนี่ยฮะติดต่อ